นี่คือบัญชีออมทรัพย์ตัวตึงแห่งปีนะครับผม ttb all free นะฮะที่เฮ้ยคลิปนี้อยากจะมาแชร์ว่าทำไมทุกคนนะควรจะเปิดแล้วก็มีติดตัวไว้เลยนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยไม่อยากจะให้ทุกคนพลาดแม้แต่จุดเดียวนะครับผมไป อย่างแรกต้องขอยกนะครับผมประสบการณ์และการสำหรับคนที่ต้องเปิดบัญชีออมทรัพย์หรือแทบทุกคนจะต้องมีแหละบัญชีออมทรัพย์เพื่ออะไรหลายคนจุดประสงค์ก็คือเอาไว้ฝากเงินนะฮะฝากเงินเข้าไปเก็บเพื่อเอาดอกเบี้ยก็จึงนึงนะฮะโอ้ยนะหรือบางคนเนี่ยเอาไปทำธุรกรรมในฝั่งของในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยเนาะนะครับที่บางคนชอบธนาคารไหนก็ไปเปิดกับธนาคารนั้นเอาไว้โอนเงินจ่ายเงินนะครับซึ่งนะครับบางทีตรงนี้มันมีข้อยุ่งยากถ้าเกิดเราจะทำธุรกรรมข้ามธนาคารนะมันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าค่าธรรมเนียมโผล่ขึ้นมานะครับหลายๆคนเลยจำเป็นจะต้องเปิดนะครับหลายๆธนาคารเอาไว้ทำธุรกรรมเฉพาะธนาคารนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียค่าธรรมเนียมใช่ไหม หรือบางคนนะครับผมทางธนาคารเขาก็จะมีในฝั่งของเขาเรียกว่าไงประกันนะฮะโผล่ขึ้นมาปึ้งปึ้งปึ้งซึ่งตรงนั้นนะครับผมการที่เราจะตกลงปรงใจเอาประกันกับธนาคารนั้นเนี่ยแน่นอนจะต้องจ่ายเงินเพิ่มแล้วก็ตัดเป็นเดือนละกี่บาทกี่บาทก็ว่ากันไปนะครับผมก็ต้อง ใส่เงินเสริมเข้าไปอีกจ่ายเงินตัดบัตรเสริมเข้าไปอีกนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาเนี่ยเราอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศแน่นอนนะครับบัตรเดิมๆบางทีอาจจะเอาไปรูดไม่ได้ก็ต้องไปเปิดนะครับผมตัวของบัญชีใหม่หรือว่าบัตรใหม่เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเดินทางไปต่างประเทศอะไรแบบนี้เนาะมันเลยกลายเป็นว่าการเปิดบัญชีทั่วๆไปนะครับผมแทนที่มันจะมาช่วยให้เราได้แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นบางทีมันมีหลายจุดที่ทำให้รู้สึกว่ามันก็ยุ่งยากลำบากในชีวิตเหมือนกันเพื่อการที่เราจะได้ใช้จ่ายคุ้มสุดๆเนี่ยมันต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหมหลายคนคิดกันว่าเอ๊ะทำไมมันต้องลำบากขนาดนั้นนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้นะครับผมมันมีสิ่งที่นะบัญชีตัวหนึ่งที่สามารถมัดรวมทุกๆอย่างทำให้เราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นรวมอยู่ในบัญชีเดียวเลยนะก็คือตัวของ ttb all free นั่นเองนะครับโดยบัญชีตรงนี้นะครับผมสามารถจบทุกปัญหาที่ ที่ไอซ์เล่ามาแล้วก็เป็นปัญหาของใครหลายๆคนได้แบบมัดรวมกันเลยอย่างแรกก็คือตัวนี้นะครับผมบางคนก็อย่างที่บอกนะเขาหลีกเลี่ยงค่าธรรมเนียมจากหลายๆธนาคารแต่ตัวของบัญชี ttb all free ตรงนี้นะครับสามารถทำธุรกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็สบายใจและสบายกระเป๋ามากยิ่งขึ้นด้วยการนะครับผมจะทำธุรกรรมผ่านธนาคารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านตัวของแอป ttb Touch เอ่ยหรือว่าตู้ ATM นะครับผมไม่ว่าจะข้ามสาขานะแต่จังหวัดไหนหรือว่าแม้กระทั่งข้ามธนาคารนะครับผมทั่วประเทศตรงนี้นะครับเขาบอกเลยว่าค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมตรงนี้นะครับฟรีหมดเลย ไม่มีค่าธรรมเนียมจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายผ่านตู้นะครับ กดเงินผ่านตู้หรือว่าเติมเงินเข้าบัญชีผ่านตู้ อันนี้เนี่ยฟรีหมดเรียกได้ว่าได้ทุกที่ได้ทุกตู้เลยกับตัวของบัญชีออมทรัพย์ ttb all free ตรงนี้จบปัญหาตรงนี้เลยนะ และอย่างเรื่องของประกันอุบัติเหตุล่ะบางคนอันเดิมๆอย่างที่บอกไปต้องตัดเงินตลอดทุกเดือนปัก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 เงินออกตลอดนะครับแต่ตัวของ ttb all free ตรงนี้นะครับไม่ต้องเลยเพียงแค่ทุกคนนะครับมีเงินฝากอยู่ในบัญชีนะครับก็ได้ฟรีไปเลยประกันอุบัติเหตุ ต้องมีเงินในบัญชีนะครับไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทนะครับผมต้องคงไว้ตลอดทุกๆเดือนนะครับก็จะได้ตัวของประกันนะครับที่เราสามารถจะเบิกค่ารักษาฟรีนะครับผม 3,000 บาทต่อครั้งได้เลย ซึ่งพิเศษตรงที่ไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยนะครับผมจะกี่ครั้งก็ได้แต่จริงๆใช้น้อยครั้งก็ดีนะไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเยอะเนาะ <laughs> ซึ่งถ้าเกิดร้ายแรงจนถึงขั้นเราจะต้องเสียชีวิตไปนะครับเขาก็มีเงินคุ้มครองนะครับถึง 20 เท่าของเงินฝากนะครับสูงสุดเนี่ยถึง 3 ล้านบาทเลย ก็เอาไว้เป็นเงินก้อนให้กับครอบครัวหรือว่าคนที่อยู่ด้านหลังของเราได้เลยนะครับผมแต่ว่าจบเลยนะ และที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ หรือว่าไปทำงานต่างประเทศบ่อยๆนะครับก็ไม่ต้องจำเป็นนะฮะจะต้องไปเดินต่อคิวเพื่อแลกเป็นเงินสด หรือว่าต้องพกเงินสดแบบว่าทีละเยอะๆนะครับผมเวลาไปใช้จ่ายต่างๆนะครับแค่ง่ายๆนะครับพกบัตรตัวของ ttb all free นะครับใบเดียวนะครับผมที่เราใช้ในไทยทุกวันนี้นะฮะสามารถพกไป
กดในต่างประเทศได้ด้วย ซึ่งค่าธรรมเนียมในการกดเนี่ยถูกมาก ถ้าเทียบกับการเดินเอาไปแลกนะฮะ
และไม่มีตัวของชาร์จ 2.5% ด้วยนะครับถือว่าใครที่เป็นสายแบบว่าเดินทางบ่อยๆเนี่ย พกติดไว้แค่ใบเดียวในไทยก็ได้ต่างประเทศก็ได้คือจบเลย เป็นยังไงถือว่าเป็นบัญชีออมทรัพย์ที่แบบว่าตัวตึงแห่งปีเลยนะ <laughs> เพราะว่าสิทธิประโยชน์เขาอัดแน่นจริง ๆ เลยนะครับ และบางคนก็บอกอุ้ยแล้วแบบนี้นะครับสิทธิประโยชน์เยอะแบบนี้เนี่ยมันเวลาสมัครยากไหมอยากจะบอกว่าวิธีการสมัครตัวของบัญชีออมทรัพย์ ttb all free ตรงนี้นะครับผมเรียกว่าไม่ยากเลยนะ จริงๆสามารถทำได้ที่บ้านของเราเองก็ได้นะครับ ผ่านตัวของแอปพลิเคชัน ttb Touch ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ ไปพร้อมๆกันได้เลยเผื่อใครแบบว่าเปิดดูคลิปอยู่แล้วอยากจะสมัครเลยนะครับผมเดี๋ยว unpack ไปพร้อมๆกันซึ่งเพื่อนๆนะครับผมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ttb Touch มาเรียบร้อยนะครับผมเขาก็จะเข้าไปเลยเพื่อนจะเจอนะครับผมคำว่าสมัคร ttb Touch นะครับผมนี่เข้าไปนะครับก็จะยอมรับเงื่อนไขนะฮะและจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีให้ใส่ข้อมูลนะครับส่วนบุคคลเลขบัตรประชาชนอะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือว่าหนังสือเดินทาง ซึ่งระหว่างการทำเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องใช้สัญญาณมือถือนะครับ 4G หรือว่า 5G นะอันนี้ใช้สัญญาณ Wi-Fi ไม่ได้นะครับผมและเขาก็จะให้นะครับเราเนี่ยยืนยันตัวตนนะครับถ้าใครสะดวกจะมีผ่านตัวของ 7-Eleven หรือว่าผ่านตัวของแอปธนาคารอื่นๆ ก็ได้นะครับกรณีถ้าเลือกวิธีการยืนยันแบบ 7-Eleven นะครับเพียงแค่แสดง QR code พร้อมบัตรประชาชนที่ 7-Eleven ใกล้บ้านได้เลยนะครับผมจากนั้นเมื่อยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว ระบบเนี่ยจะยืนยันการเปิดบัญชีได้เลยนะครับสามารถใช้งานบัญชีได้ทันทีนะครับถือว่าแค่นี้ก็สามารถเปิดบัญชีนะครับได้ง่ายมากๆ และถ้าเรานะครับฝากเงินไป 5,000 บาทนะครับแน่นอนก็สามารถได้ประกันไปฟรีเลยนะฮะแล้วก็ยังได้โค้ดส่วนลดในแอปดังๆนะครับผมอีกกว่า300 บาท เปิดง่ายมาก
หรือเพื่อนคนไหนนะครับผมจะสะดวกมาเปิดที่หน้าสาขา TTB ใกล้บ้านเพื่อนๆก็ได้นะครับผมยิ่งช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะถ้าใครมาเปิดบัญชี ttb all free แบบนี้นะครับผมและฝากขั้นต่ำ 20,000 บาทขึ้นไปก็จะได้รับตัวนี้ไปเลยนะครับเป็นกระเป๋านะครับผม Freedom Tote Bag Limited Edition เฮ้ยอันนี้มูลค่า 490 บาทเลยนะใส่แบบสะพายถือของเท่ๆเก๋ๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งโปรโมชั่นตรงนี้นะครับจะมีเวลาจำกัดเหมือนกันนะครับไม่ได้อยู่ตลอดนะครับตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 31 สิงหานะครับใครอยากได้กระเป๋าเท่ๆสวยๆแบบนี้เนี่ยก็ต้องมาเปิดบัญชี ttb all free ในช่วงเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะครับผมLimited นะฮะถ้าเพื่อนคนไหนสนใจนะครับแล้วอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปอ่านเองลึกๆอีกทีนึงเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งนะครับผมรายละเอียดไว้ที่ใต้คำอธิบายแล้วกันนะครับผมจะได้เข้าไปอ่านกันลึกๆหน่อยนะฮะ <laughs> ประมาณนี้เลยกันอันนี้ถือว่ามาชี้เป้ามาเล่าเพื่อนๆที่เฮ้ยอยากจะเปิดพวกบัญชีออมทรัพย์แล้วเอ้ยตัวไหนอะไรยังไงดีเผื่อเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆและกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไปด้วยนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะสวัสดีครับเฮ้ยกระเป๋าสวยนะเนี่ยไป